ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reuse สิ่งของเหลือใช้กันนะคะ เป็นถังขยะค่ะ เย้ ขั้นตอนอุปกรณ์อย่างอื่นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ บาย ก็เป็นกล่องพัสดุนะคะ เอามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีแบบนี้สองชิ้น แบบนี้สามชิ้นนะคะ แล้วก็
A few moments later.
เสร็จแล้วก็เอามาต่อกันให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกันนะคะ ให้มันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห่อกระดาษข้างในนะคะ ให้มันมีลวดลายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาก้นมาใส่นะคะ จะได้ใส่ขยะได้นะคะ
Two thousand years later.
ส่วนนะคะ ด้านนอกก็ห่อได้ประมาณนี้นะคะ กระดาษที่ห่อนะคะ ก็เป็นกระดาษที่มาจากซองพัสดุนะคะ แล้วก็เอามาฉีกตัดแปะนะคะ และหลังจากนี้นะคะ ก็จะทำเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ นำมาทำเป็นไม้คาน เพื่อที่จะทำเป็นฝาปิดของถังขยะอันนี้นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทำเป็นฝาปิดของถังขยะนะคะ นำกระดาษจากกล่องพัสดุมาตัดแปะกับกระดาษสีนะคะ เพื่อที่จะได้ฝาปิดหน้าตาประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งหน้าตาของน้อนกันนะคะ ก็
Twelve seconds later.
ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ น่ารักบ้องแบ๊วเลย แล้วก็ใส่ขยะได้จริงๆนะคะ ก็นี่ลองใส่ขยะให้ดูกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายนะคะ อุปกรณ์ที่นำมาทำถังขยะค่ะ หนึ่งค่ะ กล่องพัสดุค่ะ สองนะคะ ซองพัสดุนะคะ ซึ่งเอามาฉีกตัดแปะด้านนอกและด้านในนะคะ สามค่ะ กรรไกร สี่ค่ะ คัตเตอร์ ห้าค่ะ ปากกานะคะ หกค่ะ กาวแท่งค่ะ เจ็ดค่ะ เศษกระดาษนำมาตกแต่งนะคะ แปดค่ะ ลิควิดค่ะ เก้าค่ะ เทปวาชิค่ะ แล้วก็สิบค่ะ เทปใสค่ะ แล้วก็หมดแค่นี้แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ